กดให้ด้วย เปิดตัวแล้ว
เสียที
เปิดตัวแล้ว
อันนี้คือเริ่มยังนะ
เริ่มยัง
ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว โอเคเริ่มเนาะอ่ะ
ครับผม
ในที่สุดค่ะพี่ออฟเปิดตัวแล้ว
ถามคนที่ต้องเปิดตัวดีกว่าครับเปิดตัวเป็นไงบ้างครับวันนี้
พูดเลย
ครับผมก็ถือว่ารอกันมานานเนาะประมาณปีหนึ่งตั้งแต่
ใช่
การแถลงข่าวครั้งที่แล้วแล้วยังไม่ได้เปิดตัวนักแสดงขึ้นมา
ในที่สุด
ครั้งนี้ก็เปิดตัวแล้วนะครับผมโต้งกับมิวเป็นเจมีไนน์แล้วก็โฟร์ทนะครับผม
เย้
แล้วก็เดี๋ยวจะมีนักแสดงอื่นมาร่วมสมทบด้วยค่รับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้น่าจะ
ใช ใช่ใช่
cast เนาะ
สองคนใช่ใช่ใช่
ครับผม
อ่ะ
ครับ
เปิดตัวแล้วรู้สึกไงบ้างครับคุณโฟร์
โอ้ย คือตื่นเต้นมากเมื่อกี้เพิ่งลงจากเวทีเลยครับก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้เล่นละครเวทีเรื่องนี้ครับแล้วก็อยากทำให้มันดีที่สุดอุ้ย
อ่ะโต้งล่ะคะ
ครับผมโต้งก็เช่นกันครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็ ก็ดีใจครับผมดีใจที่ได้รับเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นสุดๆที่จะได้ทำ musical ให้คนดูเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องในตำนานเนาะแล้วเราก็อยากทำออกมาให้ดีในแบบของความเป็น musical ครับผมก็รอติดตามดูกันได้เลยครับผม
ตื่นเต้นดูดีใจมากที่ได้เปิดตัว
เห็นไหม
อ่ะ
เจมดูแบบออกเลย
นะตื่นเต้นละ
เพราะปกติอ่ะปกติคุณสองคนอ่ะไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะคุณ
<laughs>
ใช่ใช่ตื่นเต้น
รู้ป่ะเวลาสัมภาษณ์ใดๆอะไรเงี้ย
ตื่นเต้น
เออตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าเป็นอะไรใหม่ๆ
นะ
ใช่ใช่
ไงปกติก็จะเป็นแบบแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์เปิดตัวคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็น musical เป็น
แสดงว่ารอ
พอมันเป็นงานรูปแบบใหม่ๆอ่ะมันเหมือนไปใน
อืม
area ที่เราเองก็ไม่ได้เคยไปทดลองกัน
ใช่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 
ใช่ใช่
มาก่อนเนาะ
มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำเลยไม่เคยทำจริง
เพราะฉะนั้นมันมีทั้งความสนุกความตื่นเต้นความอยากจะทำแล้วพอทำเสร็จ
ใช่
มันมีพลังบางอย่างอยู่ที่มันแบบ
ใช่ คือความรู้สึกตอนเนี้ยเหมือนมาแถลงข่าวปีแรกอ่ะ
เออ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 นะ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 
เหมือนฟิลเป็นเด็กใหม่แล้วแบบยังไม่ได้เคยทำอะไรมาก่อนเลย
ๆใช่ใช่ใช่
นะ
แต่ว่าแบบคนรอคอยจริงๆที่เราหลีกเลี่ยงมานานยังไงคะ
หลีกเลี่ยง
เลี่ยงมานาน
ก็คือหลายๆคนก็พยายามคาดเดานะว่าเป็นใครเป็นใครเป็นใครช่วงระหว่างนั้นเราก็ทำการ work กับน้องไปจัดสรรเวลาจะได้มาเจอกันจนสุดท้ายเนี่ยพอคิวมันลงตัวที่เรามีเวลาได้ทำโชว์เล็กๆมาสำหรับเปิดตัวในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยก็วันแรกที่คุยกันก็คือเอายังเอายัง
อ่าโอเค
พร้อมเหนื่อยหรือยัง
เหนื่อยได้ยังใช่
พร้อมแล้ว
คือแบบขู่ก่อนเลยอ่ะแล้วบอกว่าเออเฮ้ยมันจะเหนื่อยมากนะเนาะ
ครับผม
เราสองคนพร้อมเหนื่อยไหมคนหนึงก็ทำท่านี้คนหนึงก็ทำท่านี้ว่าพร้อมครับ
อ่า
ใช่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 
พร้อมพร้อมเหนื่อยอยู่แล้ว
ก็เลยได้ออกมาเป็นงานโชว์ชิ้นที่เห็นนะครับผมใช่
ครับ
จากที่แบบเห็นกับที่ไม่เดี่ยวเขาก็โพสต์เนอะว่าเป็นโอ้โหคนที่มีแบบเรื่องดนตรีทุกคนก็เอ๊
อุ้ย เอาแสดงว่านี่ไปตาม status คุณมะเดี่ยวมาคือพี่มะเดี่ยวอ่ะพอเขาเริ่มทำเพลงกับเราเขาโพสต์ชื่นชมสองคนเขาบอกว่าพอได้ทำงานกับนักร้องที่มีคุณภาพอะไร
แน่นอน
โอ้โห
เงี้ยเขารู้สึกแบบเขารู้สึกดีใจมากแล้วเขารู้สึกว่าลื่นหูแล้วอยากให้ทุกคนฟังอ่ะคือเขาก็อยาก
ว้าว
spoil แต่เขาก็ spoil ไม่ได้เหมือนกันไง
อ่า
ครับผมครับ
นึกออกป่ะเขาก็เลยเขียนชื่นชมโดยที่ไม่บอกว่าเป็นใครซึ่งคุณสองคนถูกชื่นชมนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่มาเดียขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ซึ่งวันนี้
ครับ
พี่มาเดีย
ผมก็อยากชื่นชมคุณทั้งสองคนเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับคุณออฟ
คือแบบ ช่วงเวลามันสั้นๆที่เราได้ทำซ้อมชิ้นนี้แต่ว่าน้องสองคนทำออกมาได้อย่างเต็มที่มากๆอะไรอย่างเงี้ยโคตรเก่งเลย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห
เตรียมความพร้อมยังไงบ้างเรื่องนี้นอกจากเป็นเรื่องในตำนานแล้วเอามาทำเป็น
เป็นบุญ
musical ด้วย
ครับผมก็เตรียมความพร้อมก็ที่ถ้าที่เห็นที่โชว์เมื่อกี้ก็ซ้อมกันเยอะอยากให้มันเป๊ะที่สุดเลยพี่ออฟก็เคี่ยวแบบว่าให้เราแบบ
ใช่ใช่
เยี่ยม
เดี๋ยวไม่น่ายอมปล่อยเลยเรื่องนี้
เคี่ยวมากนะแบบว่าซ้อมปกติคอนเสิร์ตก็ซ้อมแบบ 3-4 รอบนี่ซ้อมไป10 รอบเลยนะพี่ออฟให้ซ้อมไป10 รอบเลยคือแล้วพอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
นี่คือผลลัพธ์ของการซ้อมเยอะรู้สึกว่ามันได้สนุกไปกับโชว์แล้วพอโชว์เสร็จแล้วทุกคนก็ happy อะไรเงี้ยก็มีความสุขนะในโชว์
อืม
เออเจมส์ล่ะคะ
ครับผม
รู้สึกว่าเราแบบเหมือนทำได้ดังที่เราตั้งใจไปไหมเพราะเราแบบมีความสุขแบบโอ้โหล้นมันล้นจริงๆ
<laughs>
ล้น
มีความสุขครับมีความสุขจริงๆก็รู้สึกว่าอ่ะสิ่งที่ซ้อมมาสิ่งที่ ได้เรียนรู้มาอะไรอย่างเงี้ยแบบใหม่ๆก็รู้สึกได้มาใช้ตรงนี้นี่แหละแล้วก็รู้สึกว่าเออมีความสุขกับการโชว์มีความสุขกับการ ได้เปิดเผยตัวตนให้ทุกคนได้รู้ว่าเราเป็นโต้งกับมิวครับผม
เออ เราปิดมานานกันแค่ไหนปีหนึ่ง
อ๋อที่จริงก็รู้มาสักพักแล้วครับว่าจะได้เล่นอะไรอย่างงี้
ก็นะ
ใช่
ก็ดีใจแล้ว
ใช่ครับ
ก็หาคิวซ้อมงาน <laughs> พูดตรงๆหาคิว
ใช่
จอยอื่นเลยมั้งดูแบบดูทรงเหมือนปักไปเลย
ซ้อมงาน
ไม่หลักๆเราก็พยายาม
ไม่
work กับน้องๆในค่ายหลายๆคนครับแต่ว่าเราก็มีในใจอ่ะหนึ่งมันต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราต้องเฟ้นหาคนที่มีความสามารถที่พร้อมเนาะหนึ่งต้องร้องได้ต้องเต้นได้ต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วในค่ายมันก็จะมีตัวเลือกให้เราอย่างเงี้ยเราก็ลองคัดสรรดูลองทำถูกขั้นสู่กระบวนการที่ work ว่าเออมันน่าจะเหมาะกับใครอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จากนั้นก็ทำการบ้านพูดคุยกับน้องพูดคุยกับคุณมะเดี่ยวเนาะทำเพลงอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันอยู่ในระยะที่เพิ่งจะเรียกว่าอะไรเพิ่งจะเซตกันลงตัวว่าเออคิวได้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ขนาดเพิ่งลงตัวเนี่ยเรายังต้องแบบใช้แรงกันขนาดนี้เนาะมันน่าจะสนุกอ่ะคิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
มิวของโฟร์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม
พอเราเป็นมิวแล้วมิวของโฟร์นี่คือยังไงบ้าง
ก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาแสดงเป็นมิวนะครับผมเพราะว่าพี่ต้นฉบับเล่นไว้ดีมากแล้วก็ น้องพี่พีทร้องเพลงเพราะมากครับแล้วก็
เออใช่ใช่
นั่นแหละคือก็ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นดีใจก็ดีใจแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกเลยก็คือกดดัน คือถ้าเป็นแฟนคลับเจมีไนน์โฟร์ทอะไรเงี้ยเป็นหม่ามี้เจมีไนน์โฟร์ทก็จะดีใจอยู่แล้วที่ลูกได้ทำอะไรใหม่ๆแต่ว่าก็แฟนคลับผมคิดถึงแฟนคลับที่เป็น original ของรักแห่งสยามจริงๆซึ่งมีเยอะมากๆ ใช่ไหมพี่เป็นใช่ไหมซึ่งมีเยอะมากๆผมก็ไม่อยากจะทำให้แบบ มันเสียของอ่ะสิ่งที่ได้รับมาแล้วไม่อยากไม่ทำให้มันเสียเปล่าอะไรเงี้ยก็อยากทำให้เต็มที่ที่สุดก็อยากให้แฟนๆรักแห่งสยามนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศไหนหรือว่า อายุไหน gen ไหนก็ตามนะครับเปิดใจ ลองมาดูละครเวทีมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งจากหนังอะไรเงี้ยก็เปิดใจ
ใช่
มันน่าจะมีความยากอีกอย่างหนึ่งด้วยคนละแบบ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับเรื่องความยากถามคุณเจมส์ก่อนครับ
เออแล้วโต้ของเจมส์ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
โต้งเหรอครับ
อืม
แล้วก็พี่มาริโอก็ฝากตัวด้วยครับพี่มาริโอครับก็ถือว่ายากเลยครับยากประมาณหนึ่งเลยเพราะว่าด้วยสิ่งที่เรารู้มาสิ่งที่เราได้เคยทำมาอย่างเล่นซีรีส์ก็ถือว่าเป็นการแสดงคนละแบบ กับการร้องเพลงก็ถือว่าต้องร้องเพลงคนละแบบร้องเพลงแบบนี้ต้องเล่าเรื่องมากกว่าต้องมีความแบบสื่อสารมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันต่างจากที่เราเคยทำมามากๆอย่างเงี้ยถ้าถามว่ายากไหมยากมาก
อืม
แต่ว่าก็อย่างที่โฟร์ทพูดเนี่ยแหละครับใครที่เป็นแฟน รักแห่งสยามอยู่แล้ว ก็อยากให้ลองเปิดใจมาดูดู เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็น musical ด้วย แล้วก็เราจะไม่ได้ ทำ เราจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วกันให้มันไม่ได้เหมือนกับ
ใช่ครับ
original ขนาดนั้นครับผม
ตีความมันเป็นการตีความใหม่ๆให้เหมาะกับรูปแบบของสื่อที่จะนำเสนอรูปแบบของพศนี้หรือรูปแบบของความเป็นโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะเป็นอรรถรสอีกแบบเป็นพลังงานอีกแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความสนุกอีกแบบความรู้สึกอีกแบบที่ได้ดูในเวอร์ชันที่เป็น
ตีความใหม่ ครับผม ความสนุกอีกแบบ
musical นี้ครับ
ครับผม
น้องๆดูกดดันเหมือนกัน
เหมือนกันสิก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็อยากทำให้มันแบบว่า
กดดัน
แค่เล็บ
สิ่งที่มันแบบศิลปะที่มันสวยงามไปแล้วให้มันแบบว่ายิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
แค่เล็บแค่เล็บ ใช่
แต่ขนาดทั้งพี่ออฟเองทั้งพี่มาเดี่ยวเองก็ยังแบบ happy ที่เป็นคุณสองคนเลยนะ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
happy
หวังว่าแฟนๆจะ happy เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ลอง
ฝากให้แฟนๆรอติดตาม
ครับ
โอเค
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับรักแห่งสยาม The Musical นะครับผมพวกเราตั้งใจกันมากๆนะครับผมปีหน้าเจอกันอย่างแน่นอนไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับจากด้อมไหน หรือว่าคุณจะเป็นแฟนคลับของรักแห่งสยามอยู่แล้ว ก็ฝากมาดูรักแห่งสยาม The Musical อันนี้ด้วยนะครับผมพวกเรารอ แสดงให้ทุกคนดูอยู่นะครับ
ครับ
ครับผม ครับฝากโต้งกับมิวด้วยนะครับผมใช่ครับเป็นเวอร์ชันละครเวทีนะครับอาจจะสดใสขึ้นและเริงขึ้นหรือว่า
ใช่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 
ไม่ spoil ดีกว่านะครับผม
นี่ไงนี่ไง
เย้ อ่า
เอาครับ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณคร
ครับผมครับ
ับขอบคุณ
ับ
ผมครับ
ครับ
ครับ
อ่ะน้องสองคนไหม
ไม่เป็นไรพี่เอาพี่
เออพี่เอาอยู่
ขอบคุณค่ะ พี่แจมดูไลฟ์นะอ่ะขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ
ไม่ใช่โฟร์ผมชื่อมิว
นี่ไง
ผมชื่อมิวไม่ใช่โฟร์
สามโมงค่ะ